สำหรับบทนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้เรื่องการทำงานในแต่ละชั้นงานนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับตัวโปรแกรมจะแบ่งชั้นงานออกเป็น สาม ส่วนนะครับ จาก Navigator ที่เป็นลักษณะของ Story นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็จะทำการตั้งชื่อชั้นงานก่อนนะครับ อย่างเช่นอันนี้ชื่อ Ground Floor ใช่ไหมครับ อันนี้ผมจะตั้งชื่อมันนะครับ การเปลี่ยนชื่อนะครับ เราสามารถทำการเลือกเปลี่ยนจากด้านล่างได้เลยนะครับ เช่นอันนี้เป็นชั้นหนึ่ง floor แล้วกันนะฮะ ชั้นหนึ่ง floor นะฮะ อันถัดมานะครับเป็นชั้นสอง floor นะฮะ อันนี้ก็พิมพ์ลงไปนะครับ ชั้นสอง floor นะครับ ก็อันนี้จะเป็นทำการบอกเป็นชื่อของชั้นงานขึ้นมานะครับก็ถ้าเกิดเราอยากไปชั้นไหนก็หลักการยังเหมือนเดิมครับ ใช้การดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ใช้การดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับอ่ะคราวนี้เดี๋ยวผมจะให้ลองเขียนชิ้นงานขึ้นมานะครับ ก่อนอื่นมาที่ชั้น ground ก่อนนะครับ ชั้น ground นี้ก่อนหน้านี้นะครับ เราได้ทำการเขียนสี่เหลี่ยมลงไปหนึ่งอันใช่ไหมครับ ให้มาที่ชั้นหนึ่งนะครับ แล้วลองเขียนสี่เหลี่ยมลงไปอีกหนึ่งอันโดยการใช้คำสั่ง wall นะครับ เลือกหัวข้อ wall เป็นสี่เหลี่ยมนะครับให้เราคลิกค้างไว้ที่ช่องแรกนะครับ แล้วเลือกเป็นสี่เหลี่ยม แล้วลองคลิกลงไปนะครับ โอเคนะครับ แล้วไปที่ชั้นสองนะครับ แล้วก็ตีผนังที่เป็นสี่เหลี่ยมลงไปเหมือนเดิมนะครับ อ่า ตอนนี้เราตีลงไปสามชั้นแล้วนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราไม่ทราบว่าแต่ละชั้นเนี่ยมันตีลงไปแล้วมันตรงกันไหมนะครับเดี๋ยวเราจะให้ลองทำการปรับไปดูในรูปแบบของสามมิตินะครับ โอเค เราจะเห็นว่าในแต่ละชั้นที่เราตีไปเนี่ยไม่ตรงกันเลยนะครับ ไม่ตรงกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลอง orbit ดูนะครับ นะครับจำได้ไหมเอ่ย กด O เพื่อ orbit นะฮะ หรือใช้เมาส์มาคลิกที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ เพื่อ orbit โอเคนะครับ ตอนนี้ในแต่ละชั้นไม่ตรงกันเลยนะครับเราจะทำการตียังไงให้มันตรงกันนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวให้ลองลบชิ้นงานออกไปก่อนนะครับ ให้เราใช้ arrow tool นะครับ มาเลือกที่ชิ้นงานนะครับ แล้วก็กด delete ทิ้งไปนะครับ กด delete ทิ้งไป กลับมาที่ชั้น ground อีกรอบหนึ่งนะครับ ชั้น ground คือสิ่งที่เราทำการใส่ผนังสี่เหลี่ยมลงไปตั้งแต่เบื้องต้นแล้วนะครับคราวนี้นะครับ ถ้าเกิดเราต้องการจะตีชั้นที่หนึ่งให้ตรงกับชั้น ground นะครับ ให้เราดับเบิลคลิกที่ชั้นที่หนึ่งนะครับ แล้วทำการเปิดเงาของชั้น ground ขึ้นมานะครับ วิธีการเปิดเงาของชั้น ground นะครับ ให้เราเลือกคลิกขวา แล้วเลือกคำสั่งที่ชื่อว่า show as trace reference นะฮะ ตอนเราเลือก show as trace reference เนี่ยนะครับ สังเกตว่ามันจะมีเงาของชั้น ground โผล่ขึ้นมาให้เรา นะครับ ซึ่งเงาตัวนี้นะครับ เราจะไม่สามารถเอา arrow tool ไปเลือกมันได้ นะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นเงาเฉยๆนะครับ แต่มันสามารถทำให้เราจับ snap ของชั้นล่างได้นะครับ ให้เราลองทำการตีผนังลงไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยการใช้คำสั่ง wall นะครับ เลือกเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมนะครับ แล้วตีทับลงไปที่เดิมที่มันเป็นเงานะครับ สังเกตว่ามันจะทำการจับ snap ให้เราเอง นะครับ แล้วขึ้นไปที่ชั้นที่สองนะครับ สังเกตว่าเราก็ยังเห็นตัวผนังอยู่นะครับ ซึ่งผนังตัวนี้ก็จะเป็นผนังของชั้น ground นะครับ เราก็ลองตีลงไปดู นะครับ ลองปรับไปดูที่สามมิติสิครับ สังเกตว่าทุกชั้นเนี่ยก็จะตีได้ตรงกัน นะครับ เนื่องจากว่าเราใช้การ reference จากชั้น ground เช่นเดียวกันทั้งหมด นะครับ คราวนี้ลองมาที่ชั้นที่หนึ่ง นะครับ แล้วลองใช้ arrow tool นะครับ เลือกไปที่ผนังนะครับ แล้วลองขยับมันออกมาข้างนอกนะฮะ วิธีการขยับนะครับ ให้เราคลิกลงไปที่จุดนะครับ ตัวโปรแกรมจะขึ้นตัว Paint Palette ขึ้นมาให้เรานะฮะ ให้เราใช้คำสั่งตัวแรกครับ ชื่อว่า drag นะฮะ ลากมันออกมาครับ อันนี้เดี๋ยวแนะนำว่าลากออกมาตรงไหนก็ได้เนาะ หรือว่าลากมาให้มันเกินเกินมานิดนึงก็ได้ นะครับ แล้วก็คลิกเมาส์อีกหนึ่งครั้งนะครับ สังเกตว่าเงาที่เกิดขึ้นนะครับ จะเป็นเงาของชั้น ground นะครับ ส่วนชิ้นงานของเราเนี่ยจะเป็นงานชิ้นงานของชั้นหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูที่ชั้นสองนะครับ ชั้นสองของเราเนี่ยตอนนี้เรายังใช้เงาของชั้น ground อยู่นะฮะ เดี๋ยวให้เราลบชิ้นงานของชั้นสองทิ้งไปครับ วิธีการลบนะครับ เราสามารถใช้ arrow tool นะครับ ไปเลือกที่ชิ้นงานของเรา แล้วก็กด delete ทิ้งไป นะครับ หากเราต้องการให้มันโชว์เงาของชั้นหนึ่งนะครับ ก็คือให้เราคลิกขวาที่ชั้นหนึ่ง แล้วเลือก show as trace reference นะครับ มันจะโชว์เงาของชั้นหนึ่งให้เรา นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการตีผนังทับลงไป นะครับ เวลาเราตีผนังนะครับ ตัวโปรแกรมจะมีตัว snap ให้เราอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ เวลาเราคลิก snap ลงไป นะครับ แล้วก็สามารถเลือกตีเป็นสี่เหลี่ยมได้จากที่เราเลือกนะฮะ อันนี้ผมเลือกเป็น core outside face นะฮะ ตัวนี้ แล้วก็ตีทับลงไป อันนี้ตีเบี้ยวก็ไม่เป็นไรฮะ อันนี้ผมแค่บอกคอนเซปต์ในการทำงานเฉยๆนะครับ ก็จะเป็นชั้นหนึ่งกับชั้นสองเท่ากันนะครับ แล้วก็ชั้น ground ไม่เท่ากัน นะครับ ลองดูภาพในสามมิตินะครับ นะครับ สังเกตว่าชั้นหนึ่งกับชั้นสองจะเท่ากัน แล้วก็ชั้น ground ไม่เท่ากัน นะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะการโชว์เงาของมันนั่นเอง นะครับ แต่หากเราต้องการจะ ดูเงานะครับ แล้วก็ต้องการจะให้เงามันแสดงชั้นล่างลงไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวให้เราลงมาที่ชั้นหนึ่งก่อนนะ นะครับ ตอนนี้ชั้นหนึ่งมันก็ยังโชว์เงาของชั้นหนึ่งอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ มันโชว์เงาของชั้นหนึ่งก็เลยทับกันนะครับทำให้เรามองไม่เห็น นะครับ หากเราต้องการจะโชว์เงาของชั้นล่างก็ต้องมาคลิกขวาตรงนี้ใช่ไหมครับ แต่เรามีอีกวิธีการหนึ่งนะครับว่าเราต้องการให้มันโชว์เงาของชั้นล่างไปเรื่อยๆนะครับ ให้เรามาที่คำสั่ง trace นะครับคำสั่ง trace อยู่ตรงไหนนะครับคำสั่ง trace อยู่ตรงด้านบนตรงนี้นะฮะ ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยม นะครับ คำสั่ง trace ตัวนี้นะครับ ถ้าเดี๋ยวผม ต้องการจะปิด trace ก่อนนะ อย่างเช่นถ้าผมต้องการจะปิด trace นะฮะ ก็ให้เราคลิกที่ตัวนี้หนึ่งครั้ง นะครับ อันนี้คือการปิด trace นะฮะ ถ้าต้องการจะเปิดก็คลิกลงไปหนึ่งครั้ง คำสั่ง trace จะเปิดขึ้นมาเองในกรณีที่เราคลิกขวาไปที่ชั้นงานต่างๆ แล้วก็เลือกโชว์ นะครับ อย่างเช่นตอนนี้ผมปิดอยู่นะ แล้วผมต้องการจะให้มันโชว์ชั้นล่างนะครับ ก็คลิกขวา Show as Trace Reference นะฮะ สังเกตว่ามันก็จะโชว์เงาขึ้นมานะครับ ถ้าต้องการจะปิดก็คลิก trace ด้านบนตรงนี้ นะครับ มันก็จะปิดไป ต้องการจะเปิดก็คลิกเหมือนกัน นะครับอ่าตอนนี้มันโชว์เป็นลักษณะของเงาชั้น ground แล้วนะครับ ซึ่งชั้น ground ตอนนี้อ่าไม่เท่ากับชั้นหนึ่งใช่ไหมครับ ในกรณีที่เราต้องการจะให้มันโชว์ชั้นล่างลงมาเรื่อยๆนะครับ ให้เราคลิกที่ลูกศรด้าน ขวาของตัว trace นะฮะ เลือกตัวที่เป็นลักษณะของการ choose reference นะฮะ เลือก below current story นะครับ below current story คือจะโชว์ชั้นล่างลงมาเรื่อยๆนะครับ อ่าลองเลือกดูนะครับ ถ้าหากเราอยู่ชั้น ground นะครับ มันไม่มีชั้นล่างแล้วใช่ไหมครับ มันก็จะไม่ไม่ไม่โชว์อะไร นะครับ ถ้าเราอยู่ที่ชั้นหนึ่ง นะครับ สังเกตว่ามันจะโชว์ที่ชั้น ground นะครับ ถ้าเราอยู่ที่ชั้นสอง นะครับ อันนี้สังเกตที่เรามองไม่เห็นเงาเนื่องจากว่ามันโชว์เงาของชั้นหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวผมจะลองขยับชิ้นงานออกมานะครับ ใช้ arrow tool เหมือนเดิมนะครับ เลือกมาที่ชิ้นงานนะครับ แล้วก็ขยับมาทางด้านขวานะครับ ใช้คำสั่ง ในโหมดของตัว Page Palette ขึ้นมานะฮะ ใช้คำสั่งตัว drag นะฮะ ลากมันมาทางด้านขวานิดนึง เงาที่เกิดขึ้นนี้คือเงาของชั้นหนึ่ง นะครับ อ่า อันนี้คือชั้น ground ใช่ไหมครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเขียนชื่อลงไปนะครับ ผมจะใช้เทคเขียนลงไปนะครับ ว่านี้คือเงาของชั้น ground นะครับ ผมจะใส่ตัว อ่า ground เข้าไปนะครับ ตัว G เข้าไปนะครับ อันนี้มันตัวเล็กไปนิดนึงเนาะ เดี๋ยวผมใส่ตัวใหญ่ขึ้นนะครับ ผมใส่เป็นสักสิบแล้วกัน โอเค นะครับ ผมไปที่ชั้นหนึ่ง นะครับ อ้าวทำไมตัวหนังสือไม่ขึ้นมาใช่ไหมครับ ที่ตัวหนังสือไม่ขึ้นมานะครับ เนื่องจากว่าตัว trace เนี่ยมันสามารถตั้งค่าได้นะครับ ว่าเราอยากเห็นอะไรบ้างนะครับอ่าแต่ก่อนเดี๋ยวผมจะเปิดให้ตัวหนังสือมันขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ตัวหนังสือลงไปตรงนี้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นของชั้นหนึ่งนะครับ ตัวหนังสือขนาด สิบ เช่นเดียวกัน โอเค และนี่ก็จะเป็นชั้นสอง นะครับ ชั้นสองผมก็จะใส่ตัวหนังสือลงไปเหมือนกันนะครับ ขนาด สิบ เช่นเดียวกันนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ชั้นหนึ่งนะครับ ผมต้องเห็นชั้น ground แล้วผมจะรู้ได้ไงว่านี่คือชั้น ground นะครับ เมื่อกี้ผมใส่ตัวเลขที่เป็นตัว G เข้าไปนะครับ วิธีการเปิดให้มันเห็นนะครับ ให้เรามาที่ trace ด้านบน นะครับ เลือก choose trace reference นะฮะ แล้วก็เลือกในคำสั่งของตัว อ๋อขอโทษครับ เลือกที่ trace reference ด้านล่างนะครับ trace and reference ด้านล่างนะครับ เลือกลูกศรตรงนี้นะครับ แล้ว เลือกในหัวข้อของ text นะครับ ติ๊กถูกเข้าไป นะครับ แล้วก็คลิกข้างนอกหนึ่งครั้งนะครับ ตัว trace ของเราเนี่ยครับ สังเกตว่าเราติ๊กว่าให้มันโชว์อะไรบ้างแล้วเนี่ยนะครับ คือในเงาจะโชว์อะไรบ้าง นะครับ ตอนนี้ผมบอกว่าให้มันโชว์ text ขึ้นมาด้วย นะครับ มันก็จะโชว์ text ขึ้นมาด้วย นะครับ ในหัวข้อตัว reference เราเนี่ยสามารถเปลี่ยนสีได้ นะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมเปลี่ยนเป็นสีแดง นะครับ ซึ่งสีแดงตอนนี้มันเข้มมากนะครับ ผมสามารถทำการสไลด์ นะครับ สไลด์มันก็จะทำการปรับสีให้จางลง นะครับ ตัว reference สามารถเลือกสีได้นะครับ โดยการเลือกที่ original color นะครับ ถ้าเกิดเราเลือก original color นี่มันจะเป็นสีของตัวงานของเรานะครับ ซึ่งอันนี้ผมไม่แนะนำนะครับ เนื่องจากว่าเราจะงงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับสีให้เป็นหนึ่งร้อยครับ สังเกตว่าเราจะงงว่าอันไหนมันคือชิ้นงานของเราจริงๆ ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นผมก็จะให้เราเลือกเป็น สีแดง สีส้ม หรืออะไรต่างๆพวกนี้ได้นะครับ หรือว่าเลือก choose other color นะครับ เพื่อทำการเลือกสีอื่นๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมลองเลือกเป็นสีเขียวอ่อนอย่างนี้นะครับ แล้วก็ปรับให้มันจางลง นะครับ เพื่อให้เราสามารถทำการรู้ได้ว่าอันนี้คือเงาของมัน นะครับ ส่วน Active นะครับ คือชิ้นงานของเรา อันนี้ไม่ต้องไปปรับนะครับ ไม่งั้นชิ้นงานเราจะจางลงนะครับ เมื่อตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดปิดตัวนี้ นะครับอ่าลองดูที่ชั้นสองนะครับ สังเกตว่าชั้นสองก็แสดงเงาของชั้นหนึ่ง นะครับ ชั้นหนึ่งก็แสดงเงาของชั้น ground นะครับ ส่วนชั้น ground นะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะให้มัน reference กับชั้นอื่นนะครับ เราสามารถใช้การคลิกขวาได้เหมือนเดิมนะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมอยากรู้ว่าชั้นหนึ่งมันอยู่ตรงกับชั้น ground ไหมนะครับ ก็สามารถคลิกขวา แล้วก็เลือกในลักษณะของการ show as trace reference ได้ นะครับ อันนี้เป็นลักษณะของการทำงาน ในกรณีที่เรามีหลายๆชั้น นะครับ เราจะได้ reference มันถูกว่าเราจะ reference กับชั้นไหน นะครับ แต่เมื่อกี้ผมไป reference กับชั้นหนึ่งนะครับ ชั้นสองก็จะ reference กับชั้นหนึ่งด้วยนะครับ ชั้นหนึ่งจริงๆก็จะมีเงาของ reference ของชั้นหนึ่งด้วย แต่เรามองไม่เห็นเนื่องจากว่ามันทับกัน นะครับ แล้วก็ชั้นกลาง นะครับ หากต้องการจะปรับให้เป็นลักษณะของ reference แบบ below เหมือนเดิม ก็สามารถมาเลือกเป็นลักษณะของ อ่าการเลือก choose reference ได้นะครับ เราก็เลือกเป็น below แบบนี้นะครับ มันก็จะโชว์ชั้นล่างลงไปเรื่อยๆ นะครับ อันนี้ก็เหมาะกับการทำงานที่มีลักษณะของงานหลายๆชั้นนะครับ